เทคนิคลัดการบวกเศษส่วน 1,000 ตัวทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้นะฮะ เห็นแล้ว ก็สอบเข้าม.1 นี่ นะฮะ สลบเลยนะฮะข้อนี้ไม่มีใครกล้าทำแน่นอนนะฮะแต่มันมีเทคนิคการบวกลบดังต่อไปนี้ครับ วิธีลัดของเราก็คือ เราจะจัดการ1ส่วน2นะฮะโดยการ คูณ2ไปนะฮะคูณ2ได้อะไร1ส่วน2คูณ2ได้เลข1ใช่ไหมให้คูณ2แล้วลบกับตัวเดิม นี่ โอเคไหมถ้าพวกนี้มันเป็น1กับ2จะเห็นไหมมันคูณ1กับ2ไปเรื่อยฮะมันคูณ2ไปเรื่อย2คูณ2 2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะฮะใช้วิธีนี้คูณ2ไปนะครับ1ลบ1กับ2ก็ได้1กับ2เท่าเดิมใช่ไหม บวกกับ1กับ4เนี่ยคูณ2นะครับก็กลายเป็น1ส่วน2นะฮะ1ส่วน4 1ส่วน4คูณ2มันก็ได้1ส่วน2ใช่ไหม9 1 2ลบกับตัวเดิมนะตัวเดิมก็คือ1ส่วน4ต่อมา1ส่วน8 1ส่วน8คูณ2ก็จะได้เป็น1ส่วน4เหมือนเดิม ก็เอา1ส่วน4มาอะไรลบกับ1ส่วน8ต่อมา1ส่วน16คูณ2 1ส่วน16คูณ2ก็จะได้เป็น1ส่วน8ใช่ไหม นะฮะก็บวกไปเรื่อยๆฮะ1ส่วน8ลบกับ1ส่วน16ก็จะได้1ส่วน16เท่าเดิม นะฮะโอเคไหมครับ บวกไปเรื่อยจนกระทั่งถึงอะไรฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะตัวนี้1หารด้วย2048นะครับก็คูณ2จะได้1หารด้วย1024แล้วลบกับ1ส่วน2048ไปโอเคไหมฮะ สังเกตเห็นอะไรไหมครับว่ามันสามารถที่จะ หักล้างกันไปได้เช่น1ส่วน2ลบ1ส่วน2บวก1ส่วน2ตัดกันไป ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4ตัดกันไป ลบ1ส่วน8บวก1ส่วน8ตัดกันไป1ส่วน6ก็จะตัดไปนะฮะจนกระทั่งถึงตัว สุดท้ายนี่ตัดไปนะฮะเหลือตัวสุดท้ายครับนั้นข้อนี้เหลือตัวแรกลบด้วยตัวสุดท้าย1หารด้วย2048นั้นคอรนอก็2048นั่นเองนะครับคูณไขว้นะครับ นะส่วนคูณไขว้ได้2048นะครับ2048มาลบกับ1คำตอบคือ2047หารด้วย2048นั่นเองโอเค